ก่อนหน้านี้เราเคยเชื่อกันว่าถ้ามีอะไรที่มันเดินทางเข้าสู่หลุมดำแล้ว มันจะไม่สามารถหลุดลอดออกมาได้ แต่ว่านั่นมันใช้ไม่ได้กับทฤษฎีควอนตัม ณ บริเวณรอบๆขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ ซึ่งเป็นขอบเขตที่แม้แต่แสงก็ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ แต่ว่าในทฤษฎีควอนตัม มันจะมีการสร้างคู่อนุภาคและปฏิอนุภาค ทุกคนน่าจะรู้จักอนุภาคกันอยู่แล้ว ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับปฏิอนุภาคกันก่อน ปฏิอนุภาคเป็นแนวคิดเชิงฟิสิกส์ควอนตัม อนุภาคทุกชนิดมันจะมีคู่ที่เป็นปฏิอนุภาค ซึ่งมันจะมีคุณสมบัติและมวลที่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีประจุไฟฟ้าที่ตรงกันข้าม ยกตัวอย่างเช่น อิเล็กตรอนและก็โพซิตรอน อย่างที่หลายคนทราบ อิเล็กตรอนมันมีประจุไฟฟ้าที่เป็นลบ ส่วนโพซิตรอนมันเป็นปฏิอนุภาคของอิเล็กตรอน ซึ่งมันมีมวลเท่ากัน แต่ว่ามันกลับมีประจุไฟฟ้าที่เป็นบวก เมื่ออิเล็กตรอนและโพซิตรอนเข้ามาเจอหน้ากัน มันจะทำลายล้างกันเอง และพลังงานจากการทำลายล้าง มันจะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของโฟตอนและก็รังสีแกมมา การเกิดขึ้นและการสลายตัวของคู่อนุภาคและปฏิอนุภาค ในบริเวณที่มีพลังงานสูงมากๆ เช่นบริเวณที่ใกล้กับเส้นขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ อนุภาคและปฏิอนุภาค มันสามารถเกิดขึ้นได้มาจากความว่างเปล่า ตามทฤษฎีควอนตัม มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่าการเกิดอนุภาคและปฏิอนุภาค มันไม่ได้เกิดมาจากความว่างเปล่าที่แท้จริง เพราะว่าแม้แต่ในพื้นที่ที่ดูว่างเปล่า ฟิสิกส์ควอนตัมได้บอกกับเราว่า มันน่าจะมีพลังงานและความผันผวนของพลังงานเล็กๆ ที่คอยสร้างอนุภาคเสมือนขึ้นมา มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่าเราขอข้ามจุดนี้ไปก่อน กลับไปยังเรื่องของอนุภาคและปฏิอนุภาค การแยกตัวของคู่อนุภาคและปฏิอนุภาคที่อยู่ใกล้กับหลุมดำ มันได้เกิดขึ้นเมื่อคู่อนุภาคและปฏิอนุภาคได้เกิดขึ้นณบริเวณใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำ มันมีความเป็นไปได้ที่อนุภาคหนึ่งจะหลุดออกไปจากขอบฟ้าเหตุการณ์ ในขณะที่อนุภาคอีกตัวจะถูกดึงเข้าไปในหลุมดำ อนุภาคที่หลุดออกมามันจะถูกสังเกตได้ เราเรียกมันว่ารังสีฮอว์กิง การสูญเสียพลังงานและมวลของหลุมดำ และหลังจากที่มันได้มีอนุภาคเคลื่อนที่ออกมาจากหลุมดำ หลุมดำมันก็จะสูญเสียพลังงานไปเล็กน้อย และเมื่อการสูญเสียพลังงานของมันได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลุมดำเองมันก็ค่อยหดตัวลงเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็จะหายไปเมื่อพลังงานของมันถูกใช้ไปจนหมด ระยะเวลาของมันขึ้นอยู่กับมวลของหลุมดำ ยิ่งหลุมดำมีมวลมาก การหดตัวและการสลายตัวก็จะยิ่งช้าลงตามไปด้วย แต่นั่นมันก็ในระดับเวลาที่นานมาก ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าหลุมดำมีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์ ซึ่งถ้าเทียบกับหลุมดำด้วยกันเอง ถือว่ามันมีมวลที่น้อยมาก แต่ว่าหลุมดำที่มีมวลเทียบเท่ากับดวงอาทิตย์ มันน่าจะใช้เวลาในการสลายตัวประมาณ สิบ ยกกำลัง หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งนั่นมันอายุมากกว่าจักรวาลในปัจจุบันที่มีอายุประมาณ สิบ ยกกำลัง สิบ ปี แต่ว่าการสร้างอนุภาคมันจะต้องอาศัยพลังงาน เมื่อพลังงานเหล่านี้ออกมาจากหลุมดำ มันก็จะเกิดการสูญเสียพลังงานบางส่วนของหลุมดำไป ซึ่งผลนั้นมันทำให้มวลของหลุมดำได้ลดลง ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าตัวของอนุภาคเองมันน่าจะเอาพลังงานมาจากหลุมดำ ไหนเขาบอกว่าตัวของอนุภาคเองมันเกิดมาจากความว่างเปล่า การที่จะหาคำตอบนี้ได้ เราจะต้องทำความเข้าใจนิยามทางฟิสิกส์คลาสสิก ในฟิสิกส์แบบดั้งเดิม สุญญากาศถูกมองว่ามันเป็นสถานะที่ไม่มีสสารหรือว่าอนุภาคใดๆเลย ทำให้เราเข้าใจว่ามันว่างเปล่า เพราะว่ามันไม่มีโมเลกุล อะตอม หรือว่าอนุภาคที่อยู่ณบริเวณนั้น แต่ว่าในระดับควอนตัมเราได้พบว่าแม้แต่ในสุญญากาศเอง มันก็มีความผันผวนของพลังงานที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความว่างเปล่าตามหลักฟิสิกส์ควอนตัมมันไม่ใช่ความว่างเปล่าที่แท้จริง แต่ว่ามันคือการผันผวนเล็กๆ ที่ทำให้อนุภาคเสมือนเกิดขึ้นและหายไปอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าสุญญากาศในควอนตัมมันก็จะมีพลังงานแฝงอยู่ แต่ว่าการที่เราเลือกใช้คำว่าความว่างเปล่า มันจะทำให้เราสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้น และสามารถแยกแยะได้ชัดเจนเมื่อเทียบกับสสารและพลังงานที่เราคุ้นชิน และรังสีฮอว์กิงมันเกิดขึ้นในบริเวณที่ใกล้กับเส้นขอบฟ้าของหลุมดำ มันไม่ได้เกิดขึ้นที่อยู่ภายในหลุมดำหรือว่าเลยเส้นขอบฟ้าของหลุมดำเข้าไป และความรู้ในปัจจุบันของเราก็คือ หากว่ามีวัตถุหรือว่าอนุภาคใดๆ ที่เคลื่อนที่เลยเส้นขอบฟ้าเหตุการณ์ของหลุมดำเข้าไป มันจะไม่สามารถหลบหนีหรือว่ากลับออกมาได้ ดังนั้นรังสีฮอว์กิงเองมันจะเกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่อยู่ใกล้กับเส้นขอบฟ้าเหตุการณ์เท่านั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในหลุมดำ เมื่อวัตถุเข้าใกล้กับหลุมดำ แรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อด้านที่อยู่ใกล้กับหลุมดำ มันจะรุนแรงกว่าอีกด้านที่อยู่ห่างไกลออกไป ส่งผลให้เกิดความแตกต่างระหว่างแรงทั้งสองด้าน มันทำให้วัตถุนั้นได้ถูกยืดออกไปตามทิศทางการตกเข้าสู่หลุมดำ ในที่สุดวัตถุก็จะยาวขึ้นตามความต่างระหว่างแรงทั้งสองด้าน จนมันมีลักษณะคล้ายกับเส้นสปาเกตตี แต่ว่าความรุนแรงของมันจะขึ้นอยู่กับมวลของหลุมดำ ยกตัวอย่างเช่น หลุมดำที่มีมวลไม่ค่อยมาก อย่างเช่นหลุมดำดาวฤกษ์ แรงโน้มถ่วงของมันจะมีแรงมากพอทำให้เกิด spaghettification ขึ้น ก่อนที่จะถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ วัตถุจะถูกดึงและบีบอัด และเริ่มแตกสลายก่อนที่จะถึงขอบฟ้าเหตุการณ์ แต่ว่าถ้าเป็นหลุมดำที่มีมวลขนาดใหญ่ เช่น หลุมดำมวลยิ่งยวดที่อยู่ในใจกลางของดาราจักร เส้นขอบฟ้าเหตุการณ์มันจะอยู่ห่างจากใจกลางของหลุมดำมาก แรงโน้มถ่วงมันจึงมีไม่มากพอที่จะทำให้เกิดสปาเกตติฟิเคชันจนกว่าวัตถุนั้นจะเริ่มเข้าใกล้ใจกลางของหลุมดำมากขึ้น เมื่อวัตถุได้เข้าใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์ ความโน้มถ่วงที่รุนแรงมันจะทำให้เวลาได้เดินผ่านไปช้าๆจากมุมมองของผู้ที่สังเกตในระยะที่ห่างไกล วัตถุจะดูเหมือนเคลื่อนช้าลงเรื่อยๆ และมันก็เหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ที่บริเวณขอบฟ้าเหตุการณ์ วัตถุจะค่อยๆจางหายไปเมื่อเข้าใกล้กับขอบฟ้าเหตุการณ์ เนื่องจากว่าแสงจากวัตถุมันได้ถูกเลื่อนความยาวคลื่นจนกลายไปเป็นอินฟราเรดในระดับที่เราไม่สามารถมองเห็น แต่ว่าในมุมมองของวัตถุที่ได้ตกเข้าสู่หลุมดำ เราจะรู้สึกว่าเวลายังคงเดินตามปกติ เราจะไม่รู้สึกว่าเวลามันได้ช้าลงหรือว่าหยุดนิ่ง เมื่อเราเข้าใกล้ขอบฟ้าเหตุการณ์ แต่เราจะเห็นว่าเวลาและการเคลื่อนที่ที่อยู่ห่างไกลจากเรา มันจะเคลื่อนที่เร็วมาก ซึ่งนั่นมันเป็นผลมาจากการบิดเบี้ยวของกาลเวลาที่เกิดขึ้นกับหลุมดำ และอีกหนึ่งในปรากฏการณ์ที่มีความน่าสนใจเกี่ยวกับหลุมดำ มันก็คือเลนส์ความโน้มถ่วง มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อแสงจากวัตถุที่อยู่ห่างไกล มันได้เดินทางผ่านบริเวณที่ใกล้กับหลุมดำ และมันได้โค้งหรือว่าบิดเบี้ยวไปตามความโค้งของกาลอวกาศที่อยู่รอบหลุมดำ มันทำให้เรามองเห็นภาพวัตถุที่อยู่ด้านหลังของหลุมดำ มีลักษณะที่บิดเบี้ยวหรือว่ากระจายออกไป หลุมดำมีแรงโน้มถ่วงที่สูงมาก ซึ่งทำให้กาลอวกาศรอบๆมันได้ถูกบิดเบี้ยว ส่งผลให้แสงที่เดินทางผ่านบริเวณนั้น มันจะถูกดึงดูดหรือว่าโค้งงอตามแนวแรงโน้มถ่วง จากการบิดเบี้ยว ภาพดาราจักรหรือว่าวัตถุที่มันอยู่ห่างไกลออกไป ที่มันอยู่ด้านหลังหลุมดำอีกที และมันจะมีลักษณะที่เป็นวงแหวน เราจะเรียกมันว่าวงแหวนไอน์สไตน์ ทำให้เราสามารถมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังของหลุมดำได้ เลนส์ความโน้มถ่วงเป็นเครื่องมือสำคัญที่เราใช้ในการศึกษาวัตถุที่อยู่ห่างไกลจากเรามาก มันส่งผลให้เราสามารถศึกษาโครงสร้างลักษณะของเอกภพในยุคแรกๆได้ และนอกจากนี้มันยังบอกตำแหน่งและมวลของหลุมดำที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ และมันยังช่วยในการศึกษาเกี่ยวกับสสารมืด ซึ่งเป็นสสารที่เราไม่สามารถมองเห็นมันได้ แรงโน้มถ่วงจากสสารมืด มันก็สามารถทำให้แสงโค้งงอได้เช่นเดียวกัน